บทที่ 129 ความหนาวเหน็บอันน่าหวาดกลัว ราวกับว่าถูกค้อนเหล็กใหญ่ยักษ์ฟาดเข้าให้ เพราะเห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นอยู่คนละชั้นกันอย่างแท้จริง และเท่านั้นยังไม่พอต้วนเทียนหลีรู้สึกได้ถึงอวัยวะภายในที่บอบช้ำของตนจากพลังหมัดนั่น ดูแล้วกระดูกซี่โครงของเขาน่าจะหักอย่างน้อย 4-5 ซี่ เจ้า กล้าดียังไงเจ้าต้องตายที่กล้าดีมาท้าทายสมาคมเทียนหลี่ ข้าขอสาบานว่าจะแก้แค้นและจัดการเจ้าให้ได้ ต้วนเทียนหลี่กล่าวด้วยความเจ็บปวดไม่ต่างจากสัตว์ร้ายที่บาดเจ็บ ใบหน้าของเขาไม่ได้มีแววสงบนิ่งเช่นเดิมอีกต่อไป ปลายจมูกของเขาสั่นเทิ้มส่วนดวงตาก็เกรี้ยวกราดราวกับสัตว์ร้าย เจ้าและเพื่อนพ้องรวมถึงบรรดาศิษย์จากสำนักฝั่งตะวันออกจะไม่มีวันได้รับความปราณีจากพวกเราอีกต่อไป ข้าจะแก้แค้นเจ้าให้จงได้ คำขู่นั้นทำให้บรรดาผู้คนรอบๆถึงกับขนลุกตั้งชันแม้ลมหนาวจะไม่ได้พัดมา หลายๆคนเริ่มนึกห่วงติงห้าวอขึ้นมา ทุกคนต่างรู้กันดีว่าต้วนเทียนหลี่นั้นร้ายกาจมากเพียงใด และสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อการแก้แค้น แม้แต่บรรดาศิษย์ที่เก่งกล้าบางคนก็ต้องตกหลุมพรางของต้วนเทียนหลี่และมีชะตากรรมที่ไม่สวยนัก การไปปลุกปั่นยั่วยุเขานั้นไม่ต่างอะไรกับการที่มีตังเมมาแปะหัว ด้วยมันทั้งเหนียวหนึบและเอาออกยากยิ่งกว่าอะไร แต่ติงห้าวอนั้นยังคงมีสีหน้าเรียบเฉยเช่นเดิม เขามองลงไปยังต้วนเทียนหลี่ที่นอนอยู่บนพื้น ก่อนจะยกขาขึ้นมาเหยียบลงไปบนน่องของต้วนเทียนหลี่เต็มแรง กรอบกรอบ เสียงกระดูกหักลั่นขึ้นมาจนได้ยินโดยทั่วกัน ทำให้ขาของต้วนเทียนหลี่กลับกลายเป็นผิดรูปไป หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ จากความโกรธเกรี้ยวกลายเป็นความหวาดกลัวในทันใด เขาได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนขอให้ติงห้าวอหยุด ทว่าติงห้าวอไม่ได้สนใจใดๆเด็กหนุ่มยกขาขึ้นมาก่อนจะเหยียบลงซ้ำอีกครั้ง ต้วนเทียนหลี่จึงได้แต่ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดราวกับสัตว์ถูกเชือดจนดังลั่นไปทั่วหอเทียนหลี่ บรรดาสมาชิกในสมาคมต่างก็ตัวสั่นขวัญแขวนกับภาพตรงหน้า ไม่มีใครสักคนที่กล้าเดินเข้าไปช่วยต้วนเทียนหลี่ สิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้านี้เป็นฝันร้ายของแท้ ด้วยศิษย์พี่ผู้เคยหยิ่งผยองและโหดเหี้ยมกลับต้องทรุดลงกับพื้นร้องไห้ขอความเมตตาราวสุนัขข้างถนน แม้แต่ผู้คนรอบข้างก็ต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาแทบไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือคนผู้เดียวกัน ติงห้าวอที่เคยมีแต่รอยยิ้มอ่อนโยน หรือติงห้าวอผู้ใจดีและเป็นมิตรกับทุกคน เขานั้นทรมานต้วนเทียนหลี่ด้วยวิธีการโหดเหี้ยมโดยไม่แม้แต่จะเปลี่ยนสีหน้าเลยแม้แต่น้อย ราวกับได้เหยียบย่ำลงบนแมลงไร้ค่าโดยที่ไม่ได้แสดงความสนใจใดๆด้วยซ้ำ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของติงห้าวองั้นหรือ เสียงฝีเท้ากลุ่มหนึ่งดังขึ้นผู้คนจึงเปิดทางให้พวกเขาฝ่าเข้ามา เป็นหวังเสี่ยวชีและบรรดาศิษย์จากสำนักฝั่งตะวันออกนั่นเอง พวกเขาเดินมาพร้อมเปลหามหลายตัว และชายที่นอนอยู่บนเปลหามนั้นคือจางฝาน พรานป่าหนุ่มที่เป็นสหายของติงห้าวอ และบรรดาศิษย์ร่วมสำนักที่ถูกทารุณคนอื่นๆ ร่างกายของพวกเขายังถูกพันด้วยผ้าพันแผลราวกับมัมมี่จากการโดนทำร้ายสาหัส โดยเฉพาะจางฝานที่ศีรษะปูดบวมจนแทบจะแยกออกมาเป็นอีกหัวหนึ่ง ซึ่งประดับด้วยรอยแยกบวมชึ่งเล็กๆที่แทบจะมองไม่ออกว่าเคยเป็นลูกตา ศิษย์พี่ติงเรามาแล้ว หวังเสี่ยวชีกล่าวขึ้นด้วยใบหน้ากระตือรือร้น น้องฝานและเทียนอี้เองก็มาด้วย พวกเราอยากจะร่วมต่อสู้ไปกับท่าน ก่อนหน้านี้หวังเสี่ยวชีได้ทำการแจ้งแก่อาจารย์หวังเจยอเฟิงและได้วางกลอุบายหลายอย่างไว้พร้อมดีแล้ว เพียงแต่สิ่งที่ผิดคาดคือเขาไม่ได้คาดคิดว่าคนพวกนี้จะอ่อนแอเช่นนี้ นี่สินะถึงเป็นเหตุผลที่คนพวกนี้ไม่กล้าไปยุ่งกับบรรดาพันธมิตรทั้งเจ็ดจากสำนักตอนกลาง ที่แท้พวกเขาก็เป็นแค่ไก่อ่อนตาขาวที่อุปโลกตัวเองขึ้นมาเป็นกลุ่มอันธพาลก็เท่านั้น ติงห้าวอหันกลับมามองพวกเขา และในที่สุดรอยยิ้มก็ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของติงห้าวอ หลังจากที่เย็นชาราวก้อนน้ำแข็งในการต่อสู้เมื่อครู่ เพียงแค่รอยยิ้มของเขาปรากฏขึ้น ความหนาวเย็นในบรรยากาศก็พลันหายไป มันถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น บรรดาผู้คนโดยรอบเมื่อได้เห็นเช่นนั้นก็โล่งใจ เมื่อติงห้าวอคนเก่าที่มีรอยยิ้มแสนอ่อนโยนได้กลับมาพร้อมสีหน้าเป็นมิตรราวกับสหายสนิทอีกครั้ง ที่แท้ติงห้าวอก็มาเพื่อล้างแค้นให้พรรคพวกของเขานี่เอง ข้าได้ยินมาว่าพวกเทียนหลี่เข้าทำร้ายศิษย์หลายคนอย่างหนัก ไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะเป็นศิษย์จากสำนักฝั่งตะวันออกผู้เป็นเพื่อนของติงห้าวอนี่เอง พุทโธดูบาดแผลพวกนั้นสิพวกเทียนหลี่จัดการเสียเละจนเด็กพวกนี้แทบจะยับไปทั้งตัว ข้าไม่แปลกใจเลยที่ติงห้าวจะโกรธเกรี้ยวขนาดนี้ ต้วนเทียนหลี่สมควรโดนแล้วและในที่สุดเขาก็ได้รับผลกรรมจากการทำชั่วของเขาแล้ว จางฝานและฟางเทียนอี้ที่นอนอยู่บนเปลคือสหายของติงห้าวอ ดังนั้นที่เขาโกรธจัดขนาดนี้ก็นับว่าสมเหตุสมผลแล้วล่ะ ติงห้าวอทำถูกแล้ว พวกเขาโชคดีนักที่มีชายผู้นี้เป็นเพื่อน เวรกรรมสนองต่อต้วนเทียนหลี่เข้าให้แล้ว ก่อนหน้านี้มีบางคนที่รู้สึกว่าติงห้าวอโหดร้ายเกินไปในตอนแรก แต่เมื่อทราบที่มาพวกเขาก็พากันเปลี่ยนมายึดมั่นอยู่ข้างเดียวกับเด็กหนุ่มเมื่อได้รู้ถึงต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้น ติงห้าวอหันไปมองบรรดาสมาชิกของหอเทียนหลี่อีก40คนและกล่าวว่าใส่หัวไปเสีย โดยไม่รอช้าคนพวกนั้นทั้งหมดแตกกระเจิงแยกย้ายไปคนละทิศละทางราวกับคำพูดของเด็กหนุ่มนั้นมีมนต์วิเศษ ติงห้าวอก้าวไปยืนข้างต้นเทียนหลี่อีกครั้งหนึ่ง ข้าขอ400,000ตำลึงทองเป็นค่ารักษาบรรดาพี่น้องของข้า นี่นับว่าเป็นประโยคแรกที่ติงห้าวอพูดขึ้นหลังจากการพบเจอกับต้วนเทียนหลี่400,000ตำลึงทองงั้นหรือ ต้วนเทียนหลี่แทบจะสำลักแต่ก็สะกดไว้เพราะความเจ็บปวด ข้าจะไปมีมากมายขนาดนั้นได้ยังไงกัน ติงห้าวอเพียงพยักหน้าด้วยใบหน้าเรียบเฉย ดูเหมือนนะว่าเจ้าจะยอมแพ้ไม่เป็นสินะ ทำไมข้าจะไม่รู้ว่าสมาคมเทียนหลี่นั้นมีส่วนร่วมในการค้ามากี่ปี ด้วยการเอาเปรียบบรรดาศิษย์จากสำนักย่อยต่างๆเจ้าน่ะมีทองคำมากกว่า400,000ตำลึงอยู่แล้ว ดังนั้นเจ้าจะเอายังไงต้องให้ข้าพูดอีกรอบหรือไม่ เมื่อกล่าวจบติงห้าวอก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้นอย่างช้าๆใบหน้าของต้วนเทียนหลี่ถึงกับถอดสี เหงื่อการเริ่มผุดมากมายบนใบหน้า การประลองเมื่อครู่ทำให้เขากระจ่างแจ้งแล้วว่าเด็กหนุ่มอายุน้อยที่ยืนอยู่เบื้องหน้าผู้นี้สามารถบ้าคลั่งได้เกินกว่าที่ใครใครจะคิดหากเขายังลังเลอีกต่อไปแขนของเขาก็คงจะต้องแหลกเละไปด้วยเป็นแน่ ต้วนเทียนหลี่รู้สึกกลัวจับขั้วหัวใจเป็นครั้งแรกในชีวิตเมื่อมองไปยังใบหน้าเยือกเย็นของติงห้าวอ เขายอมแพ้แล้ว เด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งทรุดอยู่บนพื้นด้วยความกลัว ก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปในหอเทียนหลี่ตามคำสั่งของต้วนเทียนหลี่ ก่อนที่เขาคนนั้นจะกลับออกมาพร้อมกับตั๋วเงินปึกใหญ่และนำมามอบให้หวังเสี่ยวชี ตั๋วเงินมีเพียง 280,000 ใบเท่านั้นยังขาดอีก 120,000 ใบ หวังเสี่ยวชีหันไปกล่าวกับติงห้าวอ ว่าแล้วติงห้าวอก็หันไปมองต้วนเทียนหลี่อีกครั้งหนึ่ง บทที่ 130 ความกล้าหาญและการยืนหยัด ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วจริงๆ ต้วนเทียนหลี่กล่าวอย่างตื่นตระหนกและรีบอธิบายแก่ติงห้าวอ พวกเราขูดรีดอะไรจากบรรดาศิษย์ฝึกหัดไม่ได้มากนัก มันก็แค่กำไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นคือเงินทองที่ได้มาพวกเรายังต้องมอบให้แก่ผู้อาวุโสของสมาคมเทียนหลี่ มันเป็นข้อบังคับของสมาคมมิเช่นนั้นพวกเราต้องโดนสำนักลงโทษ หวังเสี่ยวชีพยักหน้าเสริมอีกแรก เพราะสิ่งที่ต้วนเทียนหลี่พูดเป็นความจริง สมาคมของบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกนั้นย่อมต้องใช้เงินมากในการอยู่รอดและหลบเลี่ยงกฎของสำนัก ด้วยการมอบสินบนให้แก่บรรดาผู้อาวุโสในสำนักเพื่อให้พวกเขานำเงินเหล่านั้นไปใช้กับประโยชน์ส่วนตนภายใต้ชื่อของสำนัก คนส่วนใหญ่ต่างก็เชื่อว่ารายได้ส่วนมากของสมาคมเทียนหลี่ถูกมอบให้ผู้อาวุโสฝ่ายนอกเสียหมด ติงห้าวอส่ายหัวเบาๆและยกเท้าขึ้น ไม่ เดี๋ยวขอเวลาข้าคิดเสียหน่อยเถิด ต้วนเทียนหลี่เอ่ยด้วยความหวาดกลัว ข้ายังมีบางอย่างที่อาจทำให้ท่านพอใจได้ เมื่อพูดจบเขาจึงดึงกล่องสีดำออกมาจากกอกเสื้อพร้อมค่อยๆเปิดมันออกด้วยมือที่สั่นเทา ลำแสงสีขาวนวลค่อยๆหลั่งไหลออกมาจากกล่องท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย ทุกคนต่างเงียบสงัดขณะมองจ้องไปยังลำแสงนั่น ในขณะที่บางคนก็ถึงกับมองลำแสงนั่นด้วยสายตาละโมบ นั่นมันหินแร่ผลึกนี่นา ติงห้าวอนั่นผงะเล็กน้อยเมื่อจำได้ว่าหินรูปไข่สีเงินทั้ง6เม็ดที่วางเรียงรายอยู่ในกล่องคือหินแร่ผลึกในตำนาน หินทั้ง6เม็ดมีผิวเรียบลื่นใสราวกับหยก ด้วยสีพิเศษที่เปลี่ยนเหลือบไปมาราวกับสายน้ำฤดูใบไม้ร่วงเปลี่ยนผันไปตามทิศทางของรัศมีสีนวลและกลิ่นหอมยวนใจเกินต้าน ทำไมต้วนเทียนหลี่ถึงมีของพิเศษเช่นนี้ได้กัน แม้ว่าติงห้าวจะไม่ได้มีความรู้ในสิ่งนี้นัก แต่เขาก็รู้ได้ทันทีว่าหินชนิดนี้นั้นเป็นวัตถุที่หายากยิ่ง ไม่มีขายตามท้องตลาดแต่หากหาซื้อได้แล้วก็พวกมันก็จะมีมูลค่าราว 120,000 ตำลึงทอง ตอนแรกเด็กหนุ่มแค่ตั้งใจจะขู่ให้ต้วนเทียนหลี่กลัวก็เท่านั้น ใครจะไปคิดว่าเจ้านี่จะมีของมีค่าเช่นนี้อยู่กับตัว ติงห้าวอส่งสัญญาณให้หวังเสี่ยวชีไปเอากล่องสีดำนั้นมา ก่อนจะหันไปรอบๆและเดินตรงไปยังทางเข้าของหอเทียนหลี่ จากนั้นจึงยกแผ่นป้ายโลหะที่อยู่กับพื้นขึ้นมาด้วยมือเพียงข้างเดียว และมองลงมายังต้วนเทียนหลี่พลางกล่าวว่าข้ารู้อยู่แล้วว่าในใจของเจ้ากำลังคิดวางแผนแก้แค้นข้าด้วยวิธีการต่ำช้าไม่ว่าจะต้องทำอย่างไรก็ตาม ทั้งนี้ก็เพื่อกู้ชื่อที่เสียไป ใช่หรือไม่ ต้วนเทียนหลี่ไม่กล้าแม้แต่จะสบตา หากแต่ก็ออกอาการอึกอักอย่างเห็นได้ชัด เห็นดังนั้นติงห้าวอจึงกล่าวออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเยือกเย็น ข้าขอแนะนำให้เจ้าเลิกทำกิจการชั่วๆพวกนี้เสียถ้ายังไม่อยากตายเจ้าน่ะเป็นศิษย์ฝ่ายนอกเต็มตัวและไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ใดๆเลยเจ้าถือว่ายังโชคดีกว่าหลายคนมากนักข้าละไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเจ้าต้องมาจองหองพองโตกับอีแค่เพิงหมาแหงนเทียนหลี่เล็กๆนี่ด้วยพวกเจ้ามันก็แค่คนขี้แพ้ที่ไม่สามารถพัฒนาตนเองจนกลายเป็นศิษย์ฝ่ายในได้ก็เท่านั้นส่วนข้านะเป็นคนมีความสามารถที่ใครๆต่างก็นับถือและวันหนึ่งก็จะได้ก้าวไปไกลกว่านี้อย่าคิดละว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าคิดหรือว่าสำนักจะปกป้องตัวเจ้าที่ไร้ค่ามากกว่าข้าคนนี้ ใบหน้าของต้วนเทียนหลี่เปลี่ยนไป เขารู้อยู่เต็มอกว่าสิ่งที่ติงห้าวอพูดนั้นเป็นความจริงทั้งหมด และนี่ก็เป็นสาเหตุที่เขาไม่กล้าต่อกรหรือหาเรื่องกับพันธมิตรทั้งเจ็ดจากสำนักตอนกลาง แต่เมื่อได้ประลองกันในวันนี้ในที่สุดเขาก็ได้รู้แล้วว่าติงห้าวอนั้นไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าหลี่มู่อเวียนอหรือบรรดาสมาชิกแห่งพันธมิตรทั้งเจ็ดเลยต่อให้ติงห้าวอฆ่าเขาจริงๆโทษที่เขาได้รับก็คงเป็นการขังคุกเพียงครึ่งปีเท่านั้นตราบใดที่เด็กหนุ่มยังเป็นผู้แข็งแกร่งแบบนี้สำนักก็คงไม่มีวันทอดทิ้งเด็กหนุ่มคนนี้ไปแน่ส่วนความตายของเขาก็จะกลายเป็นเรื่องที่สูญเปล่า เขารู้ตัวแล้วว่าไม่สามารถเทียบชั้นกับติงห้าวอได้เลย คู่ต่อสู้ของเขานั้นแข็งแกร่งและเยือกเย็นจนเกินเอาชนะ เจ้าหักซี่โครงของจางฝานและฟางเทียนอี้ไป8ท่อนบดกระดูกขาของพวกเขาและทำร้ายเสียจนอวัยวะภายในบอบช้ำไปหมดนี่จึงเป็นสิ่งที่ข้ามอบคืนให้เจ้าหากต่อจากนี้เจ้ายังไม่รู้วิธีปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเพียงแค่กระบวนกระบี่เดียวข้าก็ฆ่าเจ้าได้เมื่อพูดจบติงห้าวอก็มองไปยังรอบๆและประกาศก้อง หากมีสมาคมศิษย์ฝ่ายนอกกลุ่มอื่นๆที่คิดอยากจะมาลองดีอีกก็ลองดูพวกเทียนหลี่เป็นตัวอย่างเสียนะ รอบๆนั้นมีแต่ความเงียบ ด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ไม่มีใครสักคนที่กล้าเมินเฉยต่อคำพูดของติงห้าวอ บรรดาผู้คนที่คิดจะดำเนินกิจการแบบสมาคมเทียนหลี่ต่างก็ห้ามใจไว้ ส่วนบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกคนอื่นๆก็นึกดีใจในอกที่ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวกับติงห้าวอ ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงได้มีจุดจบเช่นเดียวกับต้วนเทียนหลี่เป็นแน่ ศิษย์ฝึกหัดผู้นี้นั้นไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน เมื่อติงห้าวอกล่าวจบเขาก็ปล่อยพลังลมปราณออกมาจากฝ่ามือทันที แกรก แกรก แผ่นโลหะพลันถูกห่อหุ้มด้วยชั้นน้ำแข็ง หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆส่งเสียงออกมาเช่นเดียวกับรอยร้าวราวกับใยแมงมุมที่ปรากฏขึ้นทั่ว และเมื่อน้ำแข็งแตก ออกป้ายชื่อของหอเทียนหลี่ก็แหลกสลายเป็นผุยผง แต่นี้ต่อไป ไม่มีหอเทียนหลี่อีกแล้ว ติงห้าวอจัดการสมาคมนี้ไปเสียถึงต้นตอ สายตาของเขากวาดไปยังใบหน้าของบรรดาผู้คนโดยรอบ ไม่ว่าจะเมื่อใดจอมยุทธก็ห้ามละทิ้งกระบี่ของตนเป็นอันขาด แต่ขณะเดียวกันก็ห้ามละทิ้งความกล้าในจิตใจของพวกเขาเช่นกัน หากพวกเจ้าเผชิญหน้ากับความอยุติธรรมและการกดขี่ด้วยตนเอง เหตุการณ์ในวันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น สำหรับผู้ที่พยายามดิ้นรนเพื่อได้เข้าไปเป็นศิษย์ฝ่ายใน หากพวกเจ้าเลือกจะยอมแพ้พวกเจ้าก็จะมีจุดจบที่ไม่ต่างอะไรกับสมาคมเทียนหลี่เลย เมื่อพูดจบติงห้าวอและบรรดาศิษย์จากสำนักฝั่งตะวันออกก็พากันเดินออกไปจากที่แห่งนี้ภายใต้ความเงียบงันของทุกคอนอ ก่อนจะตามมาด้วยผู้คนที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ในสถานการณ์เช่นนี้คำพูดของติงห้าวอส่งผลที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละคน และทำให้บรรดาผู้ฟังต่างก็ตกอยู่ในอารมณ์ครุ่นคิดไม่ตก จอมยุทธไม่ควรละทิ้งกระบี่และความกล้าในใจ ประโยคนี้นั้นราวกับสลักลงในหัวใจของบรรดาศิษย์ทั้งหลายและหยั่งรากลึกลงไป ในขณะที่ศิษย์ฝ่ายนอกที่เลิกพยายามไปแล้วก็กลับมีจิตใจที่กระตือรือร้นขึ้นอีกครั้ง พวกเขาหันหลังกลับไปพร้อมกระบี่ในมือตรงไปยังลานฝึกซ้อม ด้วยไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับความพยายามแน่นอน และผู้คนก็แยกย้ายกันไปอย่างเงียบๆ ทุกคนดูราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในหัว แต่สิ่งที่ทุกคนแน่ใจก็คือคงไม่มีใครหน้าไหนโดยเฉพาะผู้อยู่ในขั้นผู้ฝึกยุทธ3จุดลมปราณที่กล้าจะมาวอแวกับติงห้าวอและเพื่อนของเขาอีกต่อไป